กลับมาที่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับในช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก วันนี้เด็กๆนะครับยังอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขายังคงสนุกสนานอยู่กับการถีบจักรยานในไร่สตรอเบอรี่นะครับจนลืมภารกิจนี้ไปเลย ในวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าภารกิจการเก็บสตรอเบอรี่ของเด็กๆ พร้อมกับเพื่อนใหม่ชาวเชียงใหม่นั้นจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ และจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมกันได้เลยครับ
الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร 2 มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ 029189440
الحمد لله.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
สัปดาห์ที่แล้วน้องลีน่าน้องฮันน่าและน้องมูซัมมินเนี่ยร่วมกันทำภารกิจปั่นจักรยานไปเก็บสตรอเบอรี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภารกิจก็ยังไม่สำเร็จสักทีเพราะเจอปัญหาเรื่องที่น้องมูซัมมินเนี่ยปั่นจักรยานไม่เป็นนะมาวันนี้พวกน้องๆเลยตัดสินใจว่าจะไม่ปั่นจักรยานละแต่จะเข็นจักรยานไปแทน มานะจริงๆ
ผมกับปี้ปี้พร้อมจะไปเก็บสตรอว์เบอร์รี่แล้วครับ ไปกันเลยค่ะ อยากเก็บสตรอว์เบอร์รี่ ขอพี่ลีนาไปก่อนนะคะ ผมพร้อมแล้วครับ ผมขอไปก่อนนะครับ พี่โคศกขาหนูก็พร้อมแล้วค่ะ ขอหนูไปก่อนนะคะ หนูก็พร้อมแล้วค่ะ ขอพี่ไปก่อนนะคะน้องๆ ผมพร้อมก่อนนะครับ ให้ผมไปก่อนนะครับ
เอาละครับเอาละครับงานงอกแล้วครับน้องๆไม่มีใครยอมให้ใครไปก่อนเลยครับเอาไงดีเนี่ยฮะ
ให้เข็นจักรยานแข่งกันก็ได้ค่ะ บรื้นบรื้น
อะไรนะครับถีบหรือเข็นจักรยานนะครับ พี่โคศกฟังผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ พี่โคศกขา หากให้ถีบจักรยานแข่งกัน น้องหมูซัมมิ้นก็แข่งไม่ได้สิคะ เพราะน้องหมูซัมมิ้นถีบจักรยานไม่เป็นค่ะ บรื้นบรื้น
ดีเลยครับไหนๆน้องฮันน่าก็พร้อมจะสิ่งแล้วงั้นน้องลีน่าน้องมูซามินไปเข็นจักรยานแข่งกันเลยครับใครชนะได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะ เอาแล้วครับน้องๆทั้ง3คนก็พร้อมแล้วนะครับมาดูกันครับว่าใครจะชนะ สูสีกันมากครับ อ้าวแต่นั่นน้องลีน่านำมาแล้วครับนั่นนำมาแล้วน้องฮันน่าก็ตามมาติดๆแล้วครับนั่นไง เอาส่วนน้องมูซามิน น้องมูซามินครับจะเข็นรถจักรยานไปไหน คนอื่นเขาอยู่กันตรงนี้
เรื่องนี้มิ้นจะไม่ยุ่งครับ ผมไม่แข่งกับใคร ผมแข่งกับตัวเองครับ
แม่ตอบได้หล่อมากครับน้องมูซัมมิน ว่าแต่พี่ๆไปไหนกันหมดแล้วล่ะครับเนี่ย
ไปเก็บสตรอเบอรี่กันแล้วครับ ไม่รอผมเลย
แล้วน้องมูซัมมินจะไปไหนครับเนี่ย
สตรอเบอรี่
อ้าว น้องมูซัมมินก็ชอบกินสตรอเบอรี่เหรอครับ
สตรอเบอรี่
إن الأبرار لفي نعيم.
إن الأبرار لفي نعيم.
وإن الفجار لفي جحيم.
وإن الفجار لفي جحيم.
และแล้ววันนี้น้องๆก็มาเก็บสตรอเบอรี่กันจนได้นะครับ น้องมูซัมมินแต่งตัวซะเต็มยศเกษตรกรเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ยนะ
ผมกลัวแดดร้อนครับ เลยต้องใส่หมวกมาด้วย
รักษาสุขภาพผิวเหลือเกินนะครับ น้องมูซัมมิน แล้วพวกพี่ๆไปไหนกันหมดละครับ
พี่ๆไปหาเพื่อนใหม่มาครับ สาวเชียงใหม่เจ้า
อ๋อ นั่นไง อยู่นั่นเอง สาวเจียงใหม่คนที่น้องๆบอก น้องอิมนี่เอง
น้องอิม เดี๋ยวช่วยสอนฮันน่าเก็บสตรอเบอรี่หน่อยนะคะ ได้เจ้า ผมเก็บสตรอเบอรี่ได้เยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่นะเจ้า พี่มูซามินไปเก็บใบสตรอเบอรี่ทำไมเจ้า ต้องเก็บลูกสิเจ้า เดี๋ยวน้องมูซามินตามพี่ฮันน่ามานะคะ เดี๋ยวพี่ฮันน่าจะสอนวิธีเก็บให้ ไม่เห็นเจอลูกสตรอเบอรี่เลยค่ะพี่โคศก นั่นสิคะ หาไม่เจอเลย เจอแต่ใบสตรอเบอรี่
เอาแล้วครับ เอาแล้วน้องๆปั่นจักรยานกันมาไกลมาก แต่กลับไม่เจอลูกสตรอเบอรี่เลย เจอแต่ใบเขียวๆ เอายังไงดีล่ะครับทีนี้
ตามน้องอิมมาเลยเจ้า ตรงนี้ลูกสตรอเบอรี่เยอะขนาดเลยเจ้า เยอะแยะเลยครับน้องอิม ผมเก็บได้เยอะเลย ผมลองกินก่อนนะครับ แหวะ เปรี้ยว
น้องมูซัมมินก็กินลูกอื่นสิครับ สตรอเบอรี่ในไร่มีตั้งเยอะ สงสัยลูกนี้ยังไม่สุกดีนะ ยังพฤหัสอยู่
พี่โคศกครับ ผมไม่อยากเก็บสตรอเบอรี่แล้วครับ
เอาทำไมล่ะครับ น้องมูซัมมิน เพิ่งเริ่มเก็บเองนะ
ก็สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวครับ ผมไม่ชอบกิน
ผลไม้ก็มีเปรี้ยวมีหวานอย่างนี้แหละครับ น้องมูซัมมินก็เลือกกินที่ไม่เปรี้ยวสิครับ ไม่เห็นจะยากเลย
จริงด้วยครับ ผมก็ลืมไป งั้นผมไปช่วยพี่อันน่าเก็บสตรอเบอรี่นะครับ ไม่ช่วยพี่ลีนาแล้ว ไม่ยอมสอนผมเก็บเบย ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ดีเลยครับ อย่าเพิ่งท้อสิครับน้องมูซัมมิน ว่าแต่เจอพี่ฮันน่าหรือยังล่ะครับ พี่โคศกยังไม่เจอพี่ฮันน่าเลยเนี่ย หายไปเก็บสตรอเบอรี่อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
หนูอยู่นี่ค่ะพี่โคศกก่อนจะเก็บสตรอเบอรี่ต่อ หนูมีคำถามจะถามพี่โคศกขาด้วยค่ะ
จะถามพี่ว่าสตรอเบอรี่ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรใช่ไหมครับน้องฮันน่า พี่รู้ทันนะ
ไม่ใช่ค่ะ คำว่าสตรอเบอรี่เนี่ย ภาษาอังกฤษก็คือคำว่าสตรอเบอรี่สิคะ อันนี้หนูรู้ค่ะ
อ้าวแล้วจะถามพี่ว่าอะไรล่ะครับเอาถามมาเลยพี่อยากกินสตรอเบอรี่ละ
พี่โฆษกขาคำว่าผลไม้เนี่ย ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ
อ้าวพี่ก็นึกว่าจะสงสัยคำว่าสตรอเบอรี่ซะอีกนะคำว่าผลไม้ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า fruit F R U I T อ่านว่า fruit อ่านตามพี่โฆษกช้าๆนะครับ fruit แปลว่าผลไม้
พี่โฆษกขาแล้วผลไม้ในภาษามาเลล่ะคะ แปลว่าอะไร
ผลไม้ในภาษามาเลนะเหรอ คำนี้ก็คือคำว่า วะกายูนะครับอ่านตามพี่โฆษกนะครับน้องๆวะกายูแปลว่าผลไม้
มาที่ภาษาอาหรับมั่งค่ะ พี่โฆษกขา ผลไม้คือคำว่าอะไรคะ
ส่วนผลไม้ในภาษาอาหรับเนี่ยก็คือคำว่าฟากิฮาตุน น้องๆครับอ่านตามพี่นะครับฟากิฮาตุนแปลว่าผลไม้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 
พี่โฆษกขา แล้วในภาษาจีนล่ะคะ คำว่าผลไม้คือคำว่าอะไร
ผลไม้เนี่ยภาษาจีนจะออกเสียงไม่ยากเลยครับคำนั้นก็คือคำว่าสุยกัว น้องๆอ่านตามพี่นะครับสุยกัวแปลว่าผลไม้
อย่าซากันรอหูคอยรอนค่ะพี่โฆษก งั้นหนูไปช่วยพี่ลีนากับน้องหมูซัมมิ้นเก็บผลไม้สตรอเบอรี่ต่อนะคะ
อ้าวตามสบายเลยครับน้องฮันน่าพี่โฆษกรอกินสตรอเบอรี่อยู่นะ
เดี๋ยวน้องอิมเก็บให้ก็ได้เจ้า น้องอิมใจดีจังเลยค่ะ เก็บให้ฮันน่าด้วยนะคะ
อ้าวน้องฮันน่าเก็บเองได้ก็เก็บเองสิครับพี่โฆษกบ้านอยู่ไกล น้องอิมเลยช่วยเก็บให้อะนะ
ใช่แล้วเจ้า คนเชียงใหม่ใจดีขนาด จ๊ะเอ๋ พี่โฆษกทำไมทำแบบนี้คะ น้องอิมขา ฮันน่าอยากรู้หน่อยค่ะ ว่าทำไมแถวบ้านฮันน่าไม่มีสตรอเบอรี่ล่ะคะ ต้องมาไกลถึงเจียงใหม่เลย น้องอิมก็ไม่รู้เจ้า น้องอิมยังเด็กอยู่เลย ลองถามพี่โฆษกดูไหมเจ้า พี่โฆษกขาทำไมเขาถึงปลูกต้นสตรอเบอรี่กันที่เชียงใหม่ล่ะคะ ทำไมไม่ปลูกแถวหนองจอกบ้านหนูมั่ง
ปลูกแถวหนองจอกไม่ได้หรอกครับกรุงเทพอากาศร้อนเกือบทั้งปีต้นสตรอเบอรี่เนี่ยก็คงตายหมดสิครับน้องฮันน่าต้นสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นต้นที่ต้องปลูกในที่ที่มีอากาศหนาวๆมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอเมริกาโน่นไกลลิบเลยอย่างนั้นนะพี่ก็ต้องปลูกแถวๆเชียงใหม่นะโดยเฉพาะอำเภอสะเมิงที่มีอากาศหนาวตลอดปีไงครับน้องฮันน่า
โห ต้นสตรอเบอรี่อยู่ในอเมริกาเชียวเหรอคะ แล้วมาปลูกในไทยได้ยังไงล่ะคะพี่โฆษก
ก็ประมาณปีพ.ศ. 2477เนี่ยผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมไม่ใช่แล้วครับ ปีพ.ศ. 2477เนี่ยโอ้โหนานมากนะ80 ปีที่แล้วเนี่ยพี่โฆษกยังไม่เกิดเลยมีชาวอังกฤษเข้ามาทำงานเกี่ยวกับป่าไม้ในจังหวัดเชียงใหม่ เขาเอาต้นสตรอเบอรี่มาปลูกที่เชียงใหม่นี่แหละสงสัยคงอยากกินนะเพราะอยู่ไกลบ้านแล้วเห็นเชียงใหม่หนาวๆก็คงคิดว่าจะปลูกสตรอเบอรี่ได้เหมือนกันแต่ว่าพอปลูกออกมาแล้วเนี่ยผลของมันก็นิ่มๆมีขนาดเล็กสีก็ไม่สวยนะเป็นสีเหมือนปูนแห้งๆนะแล้วต้นสตรอเบอรี่ที่คนอังกฤษเอามาปลูกเนี่ยก็ไม่ค่อยออกผลด้วยทำให้คนเชียงใหม่ก็เลยไม่ค่อยปลูกไม่ค่อยนิยมกันนะ
พี่โฆษกขา แล้วต้นสตรอเบอรี่เนี่ยมาได้รับความนิยมปลูกกันเยอะในเชียงใหม่ตอนไหนคะ
เมื่อหลายสิบปีก่อนนู้นนะ ชาวเขาก็จะปลูกฝิ่นกันเยอะมากฝิ่นเป็นยาเสพติดนะครับน้องๆและประมาณปีพ.ศ. 2512เนี่ยทางราชการก็พยายามหาต้นอะไรอื่นๆมาให้ชาวนาเขาปลูกแทนนะทีนี้ต้นสตรอเบอรี่ที่เคยปลูกมันก็ไม่น่ากินทางราชการก็เลยทำการวิจัยไปวิจัยมาจนมาได้พันธุ์ที่เหมาะสมกับเชียงใหม่นั่นเองนะปลูกแล้วกินอร่อยอร่อยผลก็ไม่เล็กตั้งแต่นั้นมาการปลูกสตรอเบอรี่ก็ได้รับความนิยมจนปลูกกันแพร่หลายในเชียงใหม่แล้วเจ้า เอ้ยติดน้องอิมซะแล้ว
อัลฮัมดุลิลลาห์เพราะมีการวิจัยคิดค้นกันมาเยอะแยะนี่เอง หนูเลยได้กินสตรอเบอรี่อร่อยๆที่เชียงใหม่ได้
ใช่แล้วครับน้องฮันน่า อัลลอฮ์ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วในโลกนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาให้มนุษย์มากกว่าสิ่งอื่นก็คือสติปัญญาน้องๆจะเห็นได้เลยนะครับว่ามนุษย์เนี่ยนำธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมากมายจริงๆนะ นั่นก็นับได้ว่าเป็นความเมตตาอย่างมากมายของอัลลอฮ์ที่มีต่อมนุษย์อย่างเราๆนะครับดังนั้นหากเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่รู้จักขอบคุณพระองค์เราก็จะนำสติปัญญาของเราไปคิดใช้ในสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อเพื่อนมนุษย์ แต่หากเราใช้สติปัญญาของเราไปสิ่งที่ไม่ดีนะไปทำร้ายสิ่งแวดล้อมทำร้ายธรรมชาติไปคดโกงคนอื่นทำร้ายสังคมต่อให้เราเก่งจบด็อกเตอร์หรือว่ารวยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับน้องๆ
พี่โฆษกขา แล้วหากเราจะเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลเลาะห์เราต้องใช้สติปัญญาของเรายังไงคะ
ง่ายมากเลยครับน้องฮันน่าเราก็ต้องคิดแต่สิ่งดีๆเรียนให้เก่งและนำความรู้ที่น้องๆเรียนมาเนี่ยมาทำในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องต่อสังคมต่อประเทศต่อโลกของเรานะต่อจักรวาลของเราต่อกาแล็กซี่ของเรานะทางช้างเผือกก็ไปไกลเกินละ แต่จะรู้ว่าทำอะไรเนี่ยอย่างแรกก็ต้องเรียนให้จบก่อนนะครับดังนั้นก็ต้องตั้งใจเรียนเรียนให้เก่งๆนะครับน้องๆ
อินชาอัลเลาะห์ค่ะ หนูจะตั้งใจเรียน แต่ตอนนี้ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว เริ่มมืด หนูกับพี่ๆกับเพื่อนๆกลับก่อนนะคะ พี่โฆษก
ดีเลยครับเป็นเด็กดีอย่างเงี้ย อย่ากลับบ้านดึกเดี๋ยวเนี่ยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วง พี่โคศกก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่โคศกโดนคุณแม่ตีชะแวบไปแหละ
เอากลับกันแล้วเหรอครับ รอผมด้วยครับ รอผมด้วย
الحمد لله.